ทำข้อสอบแล้วอ่านไม่ออก แก้แบบนี้ค่ะ เวลาคุณทำข้อสอบแล้วคุณอ่านเนื้อความแล้วไม่เข้าใจ แสดงว่าคุณยังรู้คำศัพท์ไม่พอ ถูกไหมคะ เมื่อคุณรู้คำศัพท์ไม่พอ แปลว่าสิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือเพิ่มความรู้คำศัพท์ให้มากขึ้น เพิ่มคลังคำศัพท์นั่นเอง และวิธีหนึ่งที่ครูโซเฟียบอกไปแล้วนะคะ ที่ดีที่สุดก็คือการอ่าน แล้วอ่านยังไงดีล่ะสองแบบนะคะ ให้ทำทั้งสองอย่างเลยนะ 1. ให้อ่านแบบ intensively แปลว่าอ่านอย่างเข้มข้น นั่นก็คืออ่านอย่างจริงจัง อ่านเยอะๆ อ่านบ่อยๆ อ่านเป็นประจำนะคะ แล้วก็ 2. ให้อ่านแบบ extensively ก็คืออ่านอย่างกว้างขวางค่ะ ให้คุณอ่านหลากหลายอย่างนะคะ อย่างเช่น อ่านนิยาย อ่านหนังสือเรียน อ่านนิตยสาร อ่านการ์ตูน ครูโซเฟียจะให้อีกทิปหนึ่งก็คือ ถ้าคุณไม่ได้เป็นคนที่ชอบอ่านอยู่แล้วนะ ก็ให้ลองใช้โทรศัพท์มือถือของคุณนี่แหละ เวลาคุณเล่นโทรศัพท์ เวลาคุณเล่นอินเทอร์เน็ตนะคะ สังเกตตัวเองว่าเวลาคุณเห็นข้อความเป็นภาษาอังกฤษ คุณจะปัดมือไหม ถ้าคุณปัดให้หยุดตัวเอง แล้วก็บอกกับตัวเองว่าไหนลองอ่านดูซิ โอเค ก็ให้ลองอ่านดูนะคะ ให้ทำแบบนี้บ่อยๆ ก็ลองไปทำดูนะ แล้วคลังคำศัพท์ของคุณก็จะเยอะขึ้น เมื่อคุณรู้คำศัพท์มากขึ้น คุณก็จะอ่านทุกอย่างในภาษาอังกฤษได้ง่ายขึ้นค่ะ โอเค ไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย